นานมาแล้ว ในยุคแห่งตำนาน เทพโพไซดอน ถือกำเนิดจากทะเลฟองขาวแห่งโอลิมปัส แสงทองส่องผ่านเกลียวคลื่น ประกาศการมาถึงของเทพ ผู้จะควบคุมท้องทะเล และสถานแผ่นดินให้สั่นสะเทือน โพไซดอนเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเล และมหาสมุทร รวมทั้งเป็นพี่ชายของซูส มีอำนาจควบคุมผืนน้ำ ทำให้นักเดินเรือเคารพบูชา และขอพรจากโพไซดอน เพื่อให้เดินทางปลอดภัย นอกจากจะรู้จักกันดี ในนามเทพแห่งท้องทะเลแล้ว โพไซดอนยังเป็นเทพแห่งม้า และแผ่นดินไหวอีกด้วย วันเวลาผ่านไป โพไซดอนเติบโตเป็นชายหนุ่มสง่างาม ผู้ฝึกฝนพลังควบคุมน้ำ และแผ่นดินด้วยใจแน่วแน่ เสียงคำรามของทะเล เป็นดั่งบทเพลงฝึกฝนของเขา เทพโพไซดอน ได้รับตรีศูลศักดิ์สิทธิ์จากพวกไซคลอป เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ที่สามารถเรียกพายุ และแยกแผ่นดิน ให้แตกออกเป็นสอง เมื่อปลายตรีศูลแตะพื้น พื้นดินสถาน เสียงคำรามของผืนน้ำปะทะอากาศ โลกได้รู้ว่าเทพแห่งแผ่นดินไหว ได้ประทับตราแห่งอำนาจไว้แล้ว ไอโอนัส มนุษย์หนุ่มผู้ทะเยอทะยาน เขาเชื่อว่าอำนาจเทพเจ้า เป็นเพียงตำนาน เขาเงยหน้าท้าทายโพไซดอน ประกาศว่าเขาจะสร้างอารยธรรม ที่ไม่มีเทพองค์ใดขวางได้ คำเตือนจากเทพเจ้า หยุดเถิด มนุษย์ผู้หลงตน เสียงโพไซดอนคำรามจากฟ้า พลังแห่งธรรมชาติเกรี้ยวกราด เจ้าอย่าท้าทายอำนาจของผู้ค้ำจุนแผ่นดิน แต่ไอโอนัสหาได้ฟังไม่ เขาระดมผู้คน สร้างหอคอย เพื่อพิชิตเทพเจ้าด้วยตนเอง คำเตือนกลายเป็นเพียงเสียงลมผ่านหู เมื่อการเตือนของโพไซดอนไม่เป็นผล ความโกรธแห่งโพไซดอนจึงบังเกิดขึ้น ด้วยแรงอาฆาตก่อตัวใต้ท้องทะเล โพไซดอนซ่อนตัวใต้คลื่น พร้อมปลุกพลังที่หลับไหลมานาน ให้ผืนดินจำบทเรียนของความหยิ่งผยอง ตรีศูลฟาดลงพื้น พื้นดินแตกสลาย หอคอยของไอโอนัสล่มสลายภายในพริบตา เสียงแผ่นดินไหวดังก้อง ราวเสียงโกรธของเทพ การท้าทายเทพเจ้า ของไอโอนัสทำให้ไอโอนัสตกหลุมลึก ไอโอนัสผู้ท้าทายสวรรค์ ต้องจบลงในความมืด เสียงร้องของเขา ถูกกลืนด้วยเหวลึก ที่ไม่มีสิ้นสุด หลังพายุคือความสงบ แต่ความเสียหายยังคงอยู่ ผืนดินจำคำสอน ของเทพโพไซดอนไว้ตลอดกาล ผู้รอดชีวิตเริ่มสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ แต่ไม่ลืมเล่าเรื่องราวแห่งเทพ พวกเขาสอนลูกหลาน ให้เคารพธรรมชาติ และอย่าท้าทายเทพองค์ใด เมื่อภารกิจจบลง โพไซดอน เทพเจ้าแห่งแผ่นดินไหว ก็กลับสู่ท้องทะเล และทิ้งความโกรธไว้ใต้เกลียวคลื่น คืนแล้วคืนเล่า ตำนานของโพไซดอน และไอโอนัส ถูกถ่ายทอดผ่านคำพูด และเปลวไฟ ให้โลกรู้ถึงพลังแห่งเทพ แม้ตำนานจะเป็นอดีต แต่รอยแยกแห่งพลังเทพยังคงอยู่ เป็นคำเตือนจากอดีตถึงปัจจุบัน แผ่นดินไหว เป็นเสียงสะท้อนของเทพ ทุกครั้งที่แผ่นดินไหว จงรู้ไว้เถิดว่า นั่นคือเสียงสะท้อนจากตรีศูลแห่งโพไซดอน เทพผู้ยิ่งใหญ่ยังเฝ้ามองอยู่เสมอ